กราบสวัสดีโค้งสุดท้ายนะครับผมท่านผู้ชมเนาะ กราบสวัสดีแบบโค้งสุดท้ายเด้เพราะว่าวันนี้วันที่31แล้วครับผมเย็นวันที่31 สิงหาคม 2568เนาะครับผมเนาะมื้ออื่นก็ เป็นมื้อที่หลายๆคนหลายๆท่านรอคอย เศรษฐีใหม่ๆก็จะเกิดขึ้นก็จะเป็นมื้ออื่นล่ะครับผมวันที่1กันยายน มาติดตามตัวเลขกับแม่บัวอีกเป็นโค้งสุดท้ายครับผมเพิ่นว่าผีตาจันมาหาอีกแล้วมาบอกเลข2ตัวว่าซั่น งวดก่อนคลิปก่อนบ่แม่นงวดก่อนครับผมคลิปก่อนที่บ่เที่ยงทายทับลงไปนั่นเป็นเพิ่นบอก3ตัวไปเมืองลางบอก3ตัวแต่ว่ายังพันลืมบ่ได้บอก2ตัวเลยกลับมาบอก2ตัวอีกครับผมท่านผู้ชม มาฟังเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะว่าเป็นเลขตัวใดชุดใด สิถูกอกถูกใจท่านผู้ชมแฟนช่องหรือบ่มักก็ค่อยจัดเด้อครับผมมักค่อยเบิ่งเนาะครับผมเนาะบ่มักเข้ากะเบิ่งเพื่อความสนุกสนานมักค่อยเอาบ่ผิดครับผมมักค่อยเอาบ่มักเข้ากับเบิ่งเพื่อความสนุกสนานเนาะครับผมเนาะไปครับไปฟังจากปากแม่บัวนำกันเลยว่าเป็นเลขชุดใดตัวใดแต่ก่อนไปชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับแม่บัวสวัสดีครับ
ดีจ้า
มาถึงยายถึงตาจันเลยบ่
มาทั้งตาทั้งยายน่ะขี่เกียนมาเด้บ่แม่นว่านั่นมาเด้บ่ได้แล่นมาคือเก่าบ่ได้ย่างมาคือเก่าเด้
โอ้ที่ขี้เกียจบ่เที่ยวนี่
ขี่เกียน
อ๋อที่ทางเกียนอยู่ทางไหน
เกียนมันก็เกียนเกียนคือเกียนโบราณเฮานี่เนาะ
อ๋อมันคือจังมีแต่ทางอันนี้เดี๋ยวนี้
มีแต่ป่าอยู่แต่ว่ามันเกียนตะเก่าตะแก่นั่นล่ะเพิ่นก็มานั่นน่ะเนาะ
เออ บอกมันให้มีทางเกียนว่าซั่นดอกเพิ่นมาทางใดเอาบอกสู่ฟังแหน่
มาทางเก่านั่นล่ะ
แต่ว่ามันปรากฏว่าเป็นทางเกียนของมื้อ
แม่นเป็นทางเกียนแต่กินเป็นดินทรายสมัยตะกี้เป็นดินทรายเห็นบ่ล่ะ เป็นดินทรายก็พากันขี่เกียนมารถสองคัน ว่าสิขี่รถสองคันแล้วบ่ขี่ขี่เกียนเพิ่นว่า
รถมีรถสองคันให้บ่ขี่
มือมีรถสองคันแต่ว่าบ่ขี่ขี่เกียน
<laughs> คนโบราณ
รถก็มีสองคันแต่ว่าบ่ขี่รถก็ยังว่า
นี่มาขี่เกียนมา
ขี่เกียนมา
ปานเพิ่นอยู่ไกลกันเนาะอยู่ใกล้ๆกัน <laughs> เอ้าเพิ่นมาขี่หยังมากะบ่ว่ากันละเพิ่นมาว่าจังได๋ในแม่บัวโค้งสุดท้าย
เพิ่นว่าเนาะเพิ่นขี่เกียนมาเพิ่นก็ ขี่เกียนงัวคู่นั่นล่ะขี่เกียน อันตาจันนั่นมันเป็นผู้เอาเสือกพัด งัวหั้นนะ
เป็นคนขับบอกง่ายๆซักคันแม่นรถนั่นก็เป็นคนขับ
เป็นคนขับนั่นแม่น เป็นคนขับ เอาสองมือจะตีงัวเสือกงัวจังซี่นะมันก็ งัวมันก็แล่นแม่นบ่ล่ะ <coughs> คือจั่งรถม้านั่นล่ะแต่ว่ามันเป็นเกียน
โอ้เขาสิเจ้าสิพ่อคือดอกที่ดอกเขาว่ากันมีหนังให้เบิ่งอยู่เนาะมีหนังมีละครให้เบิ่งอยู่
เออ ขี่เกียนมายายก็ซ้อนท้ายมา ยายบ่นั่งเด้บ่นั่งซื่อๆเด้ย้อนขามา นั่งทางหลังย้อนขานะหันหน้าไปทางพุ่น
โอ
หันหลังใส่มาหาตาจัน
้ โอ้
แกงขาเลยมาอย่างดีพุ่นแหล้วเฒ่าสองเฒ่าเนาะ อันหลานน้อยอยากมานำยังบ่ให้มาเด้
มาแค่สองคน
มาแค่สองคน
สองตายาย
หลานว่าแม่นหลานว่าไปนำแน่ไปนำแน่ก็บ่ต้องมาดอกอยู่หั่นละเพิ่นว่า เพิ่นบอกลูกบอกหลาน มาเพิ่นก็มาบอกเด้ มาบอกว่า ยายบอก06
ได้มาบอก06
แม่น บัด
ตาจันในบัดนี้
ตาจันเลยว่าให้ข้อยบอกนำแหน่เพิ่นว่าสิบอกแต่เจ้าบอกเพิ่นว่า ตาจันว่า ตาจันเลยว่าบอก32
ยายบอก06ตาจันบอก32 ห่วยมันจะมีตัวทั้งตัวจริงตัวหลอกได้นี่ครับผมท่านผู้ชม
แม่น แม่น จักแล้ว
มันจะมีทั้งตัวจริงตัวดอกตัวหลอกได้เพราะว่ามาสองคนพ่อไปคนละทางจริงๆเนาะ คำว่า32กับ32น้ำกันคำว่า06กับ06น้ำกันจังสันเพราะว่าอยู่นี่ คุณยายผัดบอก06ตาจันผัดบอก32มีทั้งตัวจริงตัวหลอกแค่จังไหนเนาะสิหูจักว่าตัวใดสิจริงตัวใดสิหลอก
เฮาก็เอาโลกเบิดโลด เดี๋ยวแต่เพิ่นสิมักสูตรใดตัวใดล่ะเนาะมักของตาจันหรือมักของคุณยายก็แล้วแต่แล้วเพิ่นแนวเพิ่นมาบอกสองคนเพิ่นมาสองคนเนาะ
คลิปแรกของตาจัน
เฒ่าสองเฒ่านั่น
คลิปแรกตาจันเพิ่นบอกตัวใดก็ไม่บัว
บอกว่าได้ลงไปเมืองลาง ไปเมืองลางไปเห็นเขาหมุนบักหล่อ
เลขตัวใดคลิปแรก
เลขตัวแรกนั่นมัน574บ่
แม่นบ่
574
พอเที่ยงก็บ่ได้เตรียมไว้เนาะ
เลขตาจันบอกนั่น
574บ่ โอ้ย
ไปเอาเลข มานั่นอย่างดี ตาจันไปเอามาอย่างดีเพิ่นว่าเพิ่นไปเมืองลางไปเห็นเขาหมุนบักหล่อหมุนตุยลุยตุยลุยตุยลุย จุดจึกเลยนั่น
574
แม่นออกตัวแดงจึ้งครึ่งเลย
ของคุณยายดิบัดนี้คุณยายมาตั้งแต่คลิปเริ่มต้นตั้งแต่ต้นวีคเด มันเป็นตัวไหน
ของคุณยายนี่มัน264เป็นบ่ ไม่บัวก็จำบ่ได้มันต่ออีกเนาะมันก็โดนเด้
574ครับผม574นี่แม่นอยู่ของตาจันนี่ ของตาจัน574เนาะ
264บ่
แต่ของคุณยายนี่จำบ่ได้จำบ่แม่นเพราะว่าตั้งแต่ต้นวีคพุ่นเนาะ โอ้บัดนี้เพิ่นมาเพิ่นก็มาสองคนคือเก่า
สองคนคือเก่า
กี่เกียนมา
ขี่เกียนมาเลย งวดเพิ่นมา ยายมาตาจันยายมากับตาจันตาจันบ่ได้มาแต่อ้วนยายบ่ได้มากับตาจันน่ะมาบอกว่าหมุนบักกะล้อกุลุยกุลุยนั่น
คลิปนั้นตาจันมาผู้เดียวเนาะ
คลิป แม่น มาเอาข้าวสากเด้เพิ่นน่ะสูตรก่อน
โอ้หายากอยู่เด้อนี่มันหลาย
เพิ่นมาบอกแล้วเพิ่นก็อันนั้น
ของตาจันคลิปแรกนี่สิเป็น574ที่ว่าไปเห็นเขาเจ้าหมุนบ่กิ่งล้อ
แม่น
คล้ายๆเขาเจ้าออกเลข
แม่น
เป็น7เป็น574แต่ของคุณยายนี่มาแต่ต้นวีคเพิ่นมาบอก264เลขมันคล้ายๆกัน มันมีว่าแต่ว่าคำว่าขายมันก็บ่ขายหรอกครับผม264กับ574เนาะครับผมเนาะเพียงแต่ว่า4อยู่ท้ายคือกัน แต่ว่ามาโค้งสุดท้ายนี่ คุณยายบอก06
บอก06
ตาจันก็ได้บอกกับแน่เพิ่นก็เลยว่า
แม่นตาจันก็เลยว่าให้ข่อยบอกนำแหน่สิบอกแต่เจ้าน่ะบ่เพิ่นว่า
ตาจันบอก
ของข่อยก็มีคือกันเพิ่นว่าตาจันว่า ตาจันมาบอก32
น่าสิบอกเลขตัวเดียวกันเนาะ
เพิ่นมาสองคนมันก็สิบอกสองคน
แต่ว่า
แย่งกันบอกเนาะ
แต่ว่าก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะลองพิจารณาเองเนาะแต่ว่าส่วนมากที่เพิ่นถืออีหลีนั่นก็มีแต่ตาจันได้แต่คุณยายก็เขาก็บอกเป็นวีคแรกเนาะ
วีคแรก
คุณยายนี่บอกเป็นวีคแรก
แม่น
ว่ามันมาตั้งแต่วีคก่อนแต่ว่าเพิ่นบ่ได้บอกเพิ่นมาวีคนี่เพิ่นบอก แต่ว่าแต่ก่อนมาที่ถือมา3-4งวด ยังเรียงกันมานั่นส่วนมากมีแต่ตาจันครับมาบอกก็ลองพิจารณาเบิ่งเองเนาะ26406นี่เป็นของคุณยายบอก574กับ32นี่เป็นผีตาจันมาบอกครับผม ไผมากตัวใดชุดใดก็ลองพิจารณาเบิ่งเอาเองเนาะพอเที่ยงก็ติดตามให้แม่บัวมีความฝันพอเที่ยงก็เอามาลงให้พี่น้องในเบิ่งครับผมเพราะว่าออกมาปฏิบัติเอ้าเขาบอกว่าบอกแหน่ปฏิบัติเนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะฉะนั้นแล้วพ่อแม่บัวมีความฝันเกี่ยวกับผีตาจันผีคุณยายก็เลยเอามาแบ่งปันให้พี่น้องครับผมนี่ครับผมไผมมักลองแคปหน้าจอไว้เบิ่งเด้อครับผมท่านผู้ชมเนาะ264 264 06อันนี้เป็นของคุณยายเด้อครับผม574 574 32นี่เป็นผีตาจันมาบอกแม่บัว ลองพิจารณาเบิ่งเอาเองครับผมเงินในกระเป๋าของท่านใหญ่คนเรียนตัวใดเด้อครับผมท่านผู้ชมเฮามาเขาคอยลงทุนเนาะครับผมเนาะมาคอยลงทุนมาคอยจัดคัดให้เบิ่งเพื่อความสนุกสนานเนาะครับผมเนาะสุดท้ายนี้ให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานครับผมผู้ใดเข้ามาชมคลิปนี้ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนครับผมว่าสิซื้อ264หรือว่า574ขอให้ถือ3ตัวตรงๆ ถ้าผู้ใดซื้อ06หรือว่า32ขอให้ถือ2ตัวจังๆเนาะครับผมเนาะ ได้มีเงินมีค่ากันสุขสุขคนคลิปนี้พระเจ้าขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้า แต่ว่าก่อนจากกันที่เก่าครับผมท่านผู้ชมพระเจ้าเอาของดีมาฝากพี่ตอนน้องเป็นของซอยขาดซอยขาย แม่บูชาไปแล้วขายของดีดีครับผมกลับมาบูชาให้ลูกให้หลานเนาะสีพึ่งน้องช้างได้ไปแล้วขายของดีครับผมผู้ใดอยากได้เอาไปซอยขาดซอยขายเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดจากปากปูเลยครับผมขอบคุณแม่บัวหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณค่ะ
สีเผิงน้องสร้างพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องสร้างเมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปูปูให้ตะกรุดมาในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลงเครือเขาหลงดีแนวใด ไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี มียิ่งเห็นมียิ่งฮัก ผู้ชายเห็นผู้ชายหลง หรือว่าเอาไปซอยค้าซอยขาย เคยมี FC เพิ่นบูชาไปแล้ว เพิ่นโทรมาบอกพ่อเทือง แต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพ่อเทืองเอ้ยว่าซั่นพอได้ไปแล้ว ขายของดิบขายของดีขึ้นท่านตาเห็น เอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยค้าซอยขาย เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆ จากปากปู่ได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องช้างเลยมีความคิดคุณคุยกับหลวงปู่ขี้หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาตเฮ็ดน้องช้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ไม่รถก็ดีที่เป็นสีมงคลทำมาค้าขายก็บ่ได้ตกต่ำมีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องช้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณ คนบ่เข้าใจสิไปเชื่อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องช้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูปรัสราก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหนือที่เหนือไป มันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องช้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังช้างมาไปได้งาช้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
มีพุทธคุณอยู่ในโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องช้างมีหนังช้างมีงาช้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ครับ ครับ
คือตูมฟูม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อฝากตูม
บานพ่อตาปุ่นบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน
อืม
นี่มันใบคูน
โอ้ว่าสิถามอยู่ครับมันว่า <laughs> เป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ
อื
นี่เป็น
ม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องช้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งิ้วดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระโลกในน้องช้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด จะมาร่วมเป็นสุดยอดของน้องช้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำราอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เทื่อสิได้108จบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้ คืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้102 ปี อยู่บ้านคำคา สว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก ทายไป สองปู่รอด วัดกุดคูน ปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
สามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมี ยุคจริงสว่างคือกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์ วิโรจน์ รัตนบล คือปู่รอด ทงศรีเมือง นี่มันบวกสายได้บาดนี้
ครับ
เพิ่นมาจากไสไสบาดเด้อ ญาติโยมเอ้ย ปู่รอดมาจากไส ปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จปู่รุ่น สมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไผ ของพ่อใหญ่ขี้หอม คือราชครูปูนสำเร็จ นั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา